คลิปนี้จัดเพื่อความบันเทิง อย่าดราม่านะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องใหม่นะคะ ช่อง PP Channel นะคะ วันนี้นะคะก็มาชวนเป็นเกมเนาะก็คือช่วงโควิด มาชวนคนในครอบครัวนะคะ มาเล่นเกมเกมหนึ่งอยู่ๆนึกได้เนาะเกมหนึ่งก็เลยโอเค เดี๋ยวมาฟังกติกาดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีขนมนะคะ แล้วก็นม แล้วก็น้ำอัดลมแล้วก็จะมีแบงค์ร้อยแต่ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมเป็นแบงค์ร้อยเพราะว่าช่วงโควิดเนาะแล้วก็มีน้ำปลาร้าก็คือมีอะไรบ้างเกมนะคะ ก็จะให้แต่ละคน กลิ้งนะคะ ลูกบอลไป ถ้ามันไปหยุดที่น้ำอัดลม คนนั้นก็ได้กินน้ำอัดลม แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันกลิ้งไปหยุดที่แบงค์ร้อยคนนั้นได้แบงค์ร้อยเลยนะ แต่ถ้าเกิดมันกลิ้งไปแบบตรงเนี้ย น้ำปลาร้าเลยจ้า
น้ำวันละสดๆเลยจ้า
น้ำปลาร้าเลยจ้า โอเค เดี๋ยวมาเริ่มอันนี้ก่อนให้ Lady First ก่อนดีกว่า มาเริ่มเลยดีกว่า
ปลาร้าหรือเปล่าเร็ว
อะตอม ทำได้ป่ะ ยิงไปอ่ะ
จัดไป โอ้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 
โอ้โหได้กินน้ำอัดลมมาคิดดูดิทุกคน มาอะตอมเอาสีอะไร
สีฟ้า
สีม่วงเหรอ อ่ะไป อายมาเลยอาย
แม่ก่อนเลยโอเคจัดไป
อ่ะ อ่ะ โอเค
โอ้ยจะไปหาประเด็น
ไม่เอาน้ำปลาร้านะ
โอ้โอ้โอ้
ปลาแดกเด้อ
โอ้ยตอมมึงนี่เดี๋ยวขออีกรอบนะคะขออีกรอบนะคะมันเกะกะที่หลานค่ะโอ้ไปแล้วอย่าหล่น
โดนแล้ว โอเคทุกคน ได้น้ำอัดลมนะคะ ไม่ได้ปลาร้าอุรอดไป มา
หนูหยิบให้เดี๋ยวหนูหยิบให้เอง
อาย มาเลย อุ้ยอายอาย ปลาร้าไปเลยมึงหนูกินไม่ได้
ที่ได้น้ำอัดลม
ไปไปไป
ไป
ได้น้อง
โอ๊ยพี่แพ้โดน มา อายนมไป เดี๋ยวตาหนูนะทุกคนลองดู ขอแบงค์ร้อยนะ
ขอ
อุ๊ยไม่ได้ไม่ได้ทุกคนทำไม
ขอน้ำพริก
ปลาร้าปลาร้า
มอบคนจาก
ตายแล้วทุกคน
มอบ
แพ้ปลาร้าทุกคน
เอามาใกล้ๆเลย
นี่นะทุกคน กะว่าจะแกล้งคนในบ้านโดนซะเองนะคะ ตัดต่อได้ปะ แบบปุ๊บแล้วเนี่ยได้เลยอ่ะ
เปิดให้หน่อย แม่เปิดให้หน่อย
โอ้
ล้างปากเลยเอา
อายอาย
โดนเต็มเลย
ดูนะคะพี่น้อง แกล้งคนอื่นโดนซะเองเลยค่ะ
อร่อย
เอาจริงป่ะทุกคน
จริงๆเกมเนี้ยจะกะจะแกล้งป้าอะไรเนี่ยคนเดียว
เผอิญโชคเข้าข้างป้าค่ะ
จริง
เลยโดนซะเองเลย
โอเคทุกคน
นาน พี่ได้อันนี้
โอเค อันนี้ก็เป็นเกมเล็กๆน้อยๆเนาะทุกคนก็เอาไปชวนคนในครอบครัวเล่นได้เนาะเป็นเกม เป็น ช่วงหยุดพักงานโควิดแล้วกันเนาะงบน้อยก็เล่นน้อยเนาะงบมากก็เล่นมากแล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเป็นช่องใหม่นะนี่เป็นคลิปแรกนะคะฝากติดตามด้วยเนาะอยากให้ทำคลิปใหม่ๆหรือว่าชวนคนในบ้านหรือว่าอยากให้พี่แกล้งใครในบ้านก็คอมเมนต์มาได้เลยเนาะแต่ว่าคลิปนี้พลาดจริงๆโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย